ใครตัดทำอะไร อ๋อ นี่ครับช่างแพ็กตัด พอตัดเสร็จปุ๊บก็ชุบแข็งเลยครับ ตกน้ำข้างล่าง ตุ๊บ โอเคครับก็สวัสดีครับ นี่พามาดูไอ้รถไถนี่หน่อย นี่ครับ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นหลังคา อันนี้จะซ้อหลังคาไปเลย อาขมุตุพัก นี่ครับ กำลังช่างกำลังแบบตัดเหล็กตัดอะไรมาแบบประดิษฐ์ ทำหัวเลย ก็คือแบบว่าสั่งไงไปอ่ะ ก็เรียกว่าอะไรหัวตัดอ่ะหัวตัดไม้ตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ครับ นี่เป็นงานประดิษฐ์ครับ ของอู่เป็นช่างของ
เอาคลิปเลยนะเอาคลิปเลยนะ เอาให้ต่ำๆเลยนะ
เป็นงานประดิษฐ์ของช่าง UKS ครับนี่ ประดิษฐ์และคิดค้นเองอ่ะ อ๋อคุณดักกระบอกที่มือเลย ดักกระบอก อุ้ยแจ๋วเลย ตัวนี้จะใส่กระบอกอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันคล้ายๆกับแบ็คโฮอ่ะ แบบหักงี้ได้หักงี้ได้อ่ะ แจ่มเลย ก็ที่เห็นอยู่ว่านี่เป็นรูนี้ยังไม่ได้เชื่อมนะฮะ แต้มไว้ก่อนเอาหาตำแหน่งพวกนี้ให้มันได้ก่อนครับ ถ้าได้ตำแหน่งรวมปุ๊บก็ไล่เชื่อม เก็บเลยฮะ นี่ สุดจัด เชื่อมั้ย ชัน เชื่อมั้ย โอ้ ไอแพ็ค โอ้สุก ยังครับยังไม่ได้พ่นนะอันนี้ เดี๋ยวจะติดเทปกาวก่อน เพราะว่ามันต้องพ่นสีขาวอีก ถ้าไม่พ่นสีขาวก็ พวกสีเขียวพวกอะไรมันจะดูไม่ค่อยชัด โอ้พ่นสีหลายรอบจัง เลยช่างแปะเทปกาวเลย ไม่มีแบบนะแปะเลย ฝีมืออยู่แล้ว ฝีมือระดับเทพ โอ้ข้างๆนี้ได้แล้วข้างๆ เหลือข้างหน้า ข้างบนหมวก แล้วก็ข้างๆ เอาละแพ็คชุบแข็งแล้ว เอามา มึงจะใส่ถุงมือล้วงเหรอ
ไม่จะยก
ผมนึกว่าใส่ถุงมือล้วงน้ำ
ใช่ใส่มือลงนะ
ข้างหลังนี่เรียบร้อยแล้ว ก็ รอเชื่อม เสานี้ เสาไอ้หลังคา ก็ใส่ตัวเก่าไม่ได้ก็ประดิษฐ์ให้ใหม่ซะเลยครับ แจ่มจริงครับ M7 ก็ M7 M7040 ครับ
พี่กินกาแฟดิ
นี่ไม่เอาไปส่งเอง
ไหน
เอาไปไหม
อันนี้อาจารย์ไปส่งเนี่ยอาจารย์ไปส่งให้อาจารย์ส่งเลยเนี่ย
ไปแน่ไปแน่
เนี่ยอาจารย์ไปส่งเลยเนี่ยคันเนี่ย
โอ้ต้องไปหลายคน
ภาคใต้เลย
เดี๋ยวผมไปมาเลย
ฮะ อันนี้ภาคใต้เลย
บ่อทอง บ่อทอง
บัวทองตราใช่
อำเภอบ่อทองชลบุรี มาคนตัวใหญ่ไปด้วย ยก
ผมไม่ไปแล้ว
ไม่ตาบีมไปด้วยเอง
หวานเลยร้องนาแต่ที่ขึ้นเยอะตุ้ยเลยตุ้ยมาให้หวาน ตุ้ยดอกล้อหวาน
โอ้โหเลยรถโอมไก่เลย
โอ้มา
รู้
เก่งเลย
ไม่รู้เลย
คือโอ้ยแจ่มแจ่มเลย
น้อย ให้ลูกพี่ไปด้วยนะเอารถลูกพี่ลากขึ้น
ไปแล้ว
ร้อนครับร้อนครับช่วงนี้
ไปเก็บตังค์เลย
ก็บ่าย 3แล้ว นี่ครับ เจ้าของก็มาดูด้วยกันเลยครับรวมคลิปกันไปเลยครับ
ไปไหมรถเนี่ย เอารถเนี่ยไปแลก
อ่ะช่างยังเจียเหล็กอยู่ไม่เสร็จครับรอแป๊บหนึ่ง นี่นะ นี่ก็ ไล่หาตำแหน่งอยู่ครับ ข้างบนนั่นก็ยังไม่ได้เชื่อมครับ เดี๋ยวถ้าได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บ เชื่อมให้หมดเลย เชื่อม นี่ครับ ลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบนี้ก็บอกครับเดี๋ยวทางอู่ก็จัดให้ครับ เอาไว้ตัดกิ่งไม้ข้างทางตัดหญ้าอะไรก็ได้ครับนี่ หรือไม่ก็ ตัดไม้ในสวนก็ได้ครับ ตัดไม้ยูคาเป็นเครื่องตัดไม้ยูคาครับ ไม่ทำไมไอหัวเนี่ยเหมือน มุงกีแมคโครเลย แจ๋วแจ๋วเลย เอาละจับกลุ่มก็ได้แล้วช่าง เอาละ อันนี้จับกลุ่มอู้กันใช่ไหมนี่ ไม่ดูช่างคนนี้เลย เนี่ยช่างคนนี้ขยันน่ะ ดู หากันอัดมะเร็งอะ
เรียบร้อย
รับไปเรื่องอะไร
เผ็ด
เป็นสักคน พวกเขากันขนาดเลย เดี๋ยวเลยคนหน้า
อย่าหลังนี่ยันจนแบบ ไม่มีขยับมาไม่มีอ่อนนะแข็งโป๊ก เอาวัดเล็ก บูท โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับสวัสดีครับ